กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ นะนี่คือวิธีการเลี้ยง นกกินปีนะฮะของผมเป็นนกกินปีของม่วงนะอยู่ตรงนี้ นี่ผมจะตัดปีกออกหมดเลยนะฮะ พอตัดปีกแล้วฮะ ก็จะอยู่ในกรงสักประมาณหลายวันหน่อยโอ้ย ถือกล้องวันนี้ลำบากหน่อย ฮะ นะคือผมเลี้ยง3 อาทิตย์แล้ว ตัวนี้น้ำหวานฮะน้ำหวานทำเอง น้ำหวานผสมน้ำตาล เอาน้ำร้อนผสมกับ ฮะ วิธีเลี้ยงนะอันนี้ สูตรของผมนะ แต่ถ้าจะเลี้ยงคุ้นจริงๆต้องเป็น ไข่มดแดงนะฮะแต่นี่ผมใช้น้ำหวานฮะ นะฮะ